สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การนำเสนอ โครงการร่วมมือกับชุมชน ของโรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติ อุทิศพิทยาคาร อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีครับ ซึ่งในโครงการนี้มีชื่อโครงการว่า โครงการทำบุญวันพระธรรมะสุขใจ ไว้ใสใส่ใจธรรมครับ ซึ่งเป็นโครงการที่โรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติ อุทิศพิทยาคารนั้น ได้ปฏิบัติในทุกๆปีการศึกษานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการหนึ่งในโครงการของโครงการโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำนะครับ ส่วนรายละเอียดของโครงการนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับสำหรับโครงการทำบุญวันพระธรรมสุขใจไว้ใสใส่ใจธรรมนะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นหนึ่งในโครงการย่อยของโครงการโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำนะครับ เพราะฉะนั้นตัวกิจกรรมของโครงการนี้ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าทำบุญวันพระแน่นอนครับว่าต้องมีการทำบุญวันพระแน่นอน ซึ่งกิจกรรมนั้นมันก็ย่อมต้องเกิดในวันพระนั่นก็คือวันธรรมสวนะนะครับ โอเคครับ ซึ่งในวันนั้นปกติแล้วเนี่ยวันพระปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติกิจกรรมทำบุญกันที่วัดใช่ไหมครับ แต่ว่าโรงเรียนเราครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับวัด ซึ่งทุกโรงเรียนนะครับ ทุกโรงเรียนที่มีชื่อวัดเนี่ยแน่นอนว่าโรงเรียนกับวัดจะอยู่ใกล้กัน เพียงแต่ว่าด้วยจำนวนนักเรียนอย่างที่ทุกคนเห็นครับจำนวนนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติเนี่ยมีจำนวนเยอะแยะมากมายมหาศาลครับ ไม่สามารถที่จะไปปฏิบัติกิจกรรมทำบุญที่วัดได้ เนื่องจากว่าเป็นวันเปิดเรียน เป็นวันเปิดเรียนจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แต่ทางโรงเรียนของเราก็ได้ทำการเหมือนเป็นการย้ายวัดเนี่ยเอามาไว้ที่โรงเรียนนะครับ เป็นการแทนที่เราจะไปวัดเราก็เปลี่ยนโดยการนำวัดเนี่ยมาอยู่ที่โรงเรียนโดยการนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ จากวัดหนองขุนชาติ มาปฏิบัติกิจกรรมศาสนพิธีนะครับทำทำศาสนพิธีทำบุญที่โรงเรียนเอาเสียเลยนะครับ ให้เพื่อให้นักเรียนของโรงเรียนเนี่ยได้มีโอกาสปฏิบัติกิจกรรมในการทำบุญในวันนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมในโครงการนี้เนี่ยจะมีตลอดปีการศึกษาครับ ย้ำนะครับว่าตลอดปีการศึกษาเพราะนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ จะได้ปฏิบัติกิจกรรมทำบุญวันพระทุกชั้นครับ เพียงแต่ว่าเป็นการแบ่งช่วงเวลากันไปสายชั้นละช่วงเวลาเท่านั้นเองครับ ซึ่งในภาพนี้ก็เป็นตัวอย่างของสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ซึ่งกระผมนั้นสอนอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับของโรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติอ่าเดี๋ยวเราไปดูภาพกิจกรรมต่อไปครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นในภาคส่วนของวงดนตรีไทยนะครับ วงดนตรีไทยซึ่ง ทุกๆ ครั้งที่มีการทำบุญวันพระก็จะมีการนำเครื่องดนตรีไทย ซึ่งวงดนตรีไทยของโรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติเนี่ย จะมาบรรเลงดนตรีไทยในระหว่างปฏิบัติกิจกรรมไปด้วยนะครับ ซึ่ง ในระหว่างปฏิบัติกิจกรรมไม่ได้หมายถึงว่าตอนที่ พระท่านสวดนะครับ หมายถึงว่าในระหว่างการพักเบรกในระหว่างการนั่งสมาธิหรือว่าในระหว่างการ รอปฏิบัติกิจกรรมในช่วงเบรกต่างๆ ก็จะมีดนตรีเนี่ยเคล้าคลอเพื่อให้เกิดอารมณ์สุนทรีแล้วก็ให้เข้ากับบรรยากาศของการทำบุญวันพระนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น กิจกรรมที่สร้างสีสันแล้วก็ สร้างความประทับใจให้กับ ท่านผู้ปกครองแล้วก็ แล้วก็ชุมชนนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะรู้สึกประทับใจในส่วนของวงดนตรีไทยตรงนี้มากๆ ซึ่งเป็นทางด้านของนักเรียนนะครับ เป็นผู้บรรเลงเองทั้งหมดนะครับ นักเรียนจะบรรเลงเองทั้งหมด ซึ่งก็ผ่านการฝึกซ้อมมาโดยท่าน อาจารย์ที่สอนดนตรีไทยนะครับ อันนี้อันนี้คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยสมมุติเราเข้ามากิจกรรมตอนเช้าเนี่ยดนตรีไทยจะบรรเลงรอเลยตั้งแต่เช้านะครับ จนกว่าจะ เริ่มพิธีการนะครับ ต่อมาครับอ่านี้เป็นภาพในส่วนของพิธีการนะครับ ศาสนพิธี ซึ่ง จะเห็นได้ว่า นักเรียนของเรานะครับ ซึ่งแต่งกายด้วยชุดขาวกางเกงขาวเหมือนว่าว่าเป็นชุดปฏิบัติธรรมนะครับ จะเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมทั้งหมดนะครับ สังเกตได้จากตัวอย่างในภาพนี้ก็เป็นภาพการ น่าจะเป็นการนำน้ำมาถวายนะครับ น่าจะเป็นการนำน้ำมาถวาย ซึ่งนักเรียนนั้นจะปฏิบัติกิจกรรม ได้ค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับ ทุกคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นการก้มกราบ การคลานเข่า การ ถวายน้ำถวายสิ่งของแด่พระภิกษุสงฆ์เนี่ยนักเรียนจะปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็ เป็นที่น่าประทับใจของแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมหรือว่ามา ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งในวันตัวอย่างตรงนี้เนี่ย ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมประธานในพิธีเนี่ย น่าจะเป็นท่านผอ.เขตนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นในภาพนะครับ เป็นภาพกิจกรรมนะครับ สังเกตได้ว่า หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ โครงการแบบนี้นักเรียนก็เยอะทำไมครูถึงมานั่งด้านข้างล่ะทำไมไม่ไปควบคุมนักเรียนนะครับ สังเกตภาพด้านซ้ายครับ ภาพด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าคุณครูทุกท่านเนี่ย จะนั่งเรียงกันเป็นแถวด้านข้างเลยครับ ซึ่งคุณครูแต่ละท่านก็โอ้โหเต็มที่เลยนะครับ แต่งกายด้วยชุดผ้าไทยแบบสวยสดงดงาม แต่จะเน้นไปในโทนสีขาวนะครับ ใครมีผ้าถุงให้มีอะไรแบบสวยงามก็งัดออกมาใส่กันในวันนี้เลยทีเดียวครับ เรียกว่าประชันความสวยงามของผ้าไทยนะครับ ในส่วนของภาพขวาอันนี้เป็นภาพการก้มกราบของนักเรียนนะครับ สังเกตว่า ยิ่งนักเรียนเยอะแล้วก้มกราบกันพร้อมกันเนี่ยเพื่อภาพถ่ายออกมาแล้วเนี่ย มันจะดูสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมคุณครูถึงมานั่งด้านข้างหมด แล้วก็ไม่ไปควบคุมนักเรียนเนื่องจากว่าเราต้องการให้นักเรียนนั้นได้ปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเองนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราดูภาพต่อไปครับ อ่านี่นะครับก็จะเป็นภาพการนั่งสมาธินะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงของการเฝ้าระวังไวรัสโควิดโคโรนานะครับ ก็มีการสวมแมสด้วยนะครับ มีการสวมแมสด้วยเนาะ เนื่องจากว่าจำนวนนักเรียนเราเยอะนะครับ สามร้อย กว่าคนนะครับ ในส่วนตรงนี้ในหอประชุมนะครับ ป สี่ ทั้งหมดเนี่ย สามร้อย กว่าคนนะครับ อ่า ทั้งนักเรียนหญิงนักเรียนชายนะครับ ใส่แมสนั่งสมาธิ น่ารักมากๆเลยแต่ละคนนิ่งนะครับ อ่า มีทั้งภาพระยะใกล้ระยะไกลนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ทุกคนนั้นค่อนข้างจะปฏิบัติกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เป็นที่ชมของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกๆท่านนะครับ ว่านักเรียนนั้นปฏิบัติตนกันได้อย่างยอดเยี่ยมน่าชื่นชมครับ อ่า นี่ก็เป็นภาพนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นภาพกิจกรรมเนาะ อย่างที่บอกครับว่าทุกๆกิจกรรมทุกๆขั้นตอนนั้น นักเรียนจะเป็นคนดำเนินการทั้งหมด ซึ่งในวันจริงนั้น ในวันที่ปฏิบัติกิจกรรมจริงๆนั้น คุณครูแทบจะไม่ต้องไปดำเนินกิจกรรมหรือว่าทำอะไรเลยครับ ซึ่งทุกขั้นตอนทุกกิจกรรมนั้น นักเรียนจะเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดทุกขั้นตอนตั้งแต่พิธีกร มัคทายกนะครับ อ่ารวมไปถึงกลุ่มนักเรียนเมื่อกี้นี้ กลุ่มนักเรียนที่ถวายปิ่นโต ถวาย รับของจากพระคุณเจ้าแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าจะมีกลุ่มนักเรียนนั่งรออยู่ประมาณสิบ ประมาณนั่นแหละครับ ประมาณเก้าคนสิบคนทางฝั่งขวาของหน้าเวทีนะครับ ซึ่งกิจกรรมทุกกิจกรรมเนี่ย ทุกขั้นตอนอย่างที่บอกครับว่านักเรียนจะเป็นคนดำเนินการทั้งหมดนะครับ ซึ่งคุณครูนั้นแทบจะไม่ต้องทำอะไรครับ ก็จะมานั่งอยู่ด้านข้าง เพื่อรอชมกิจกรรม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดจากการฝึกซ้อมมาอย่างหลายรอบนะครับ อ่า ซึ่งเมื่อจบโครงการนี้นะครับ สิ่งที่ได้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้นั่นก็คือว่านักเรียนจะสามารถสร้างเครือข่ายชุมชนองค์กรแห่งคุณธรรม โดยที่ขอความร่วมมือจากหน่วยงาน หรือว่าองค์กรที่ทำงานด้านคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนเนี่ย และมีความต่อเนื่องนะครับ นอกจากนั้นครับ นักเรียนทุกคนครับ ยังได้รับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแบบองค์รวมโดยเน้นกระบวนการที่มีส่วนร่วม ซึ่งจะใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ความดีความงามที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติจริง ซึ่งสอดคล้องกับคำว่า active learning นะครับ ซึ่งการที่นักเรียนได้ปฏิบัติจริงเนี่ยจะทำให้นักเรียนนั้นเกิดองค์ความรู้ในส่วนตรงนี้ทั้งคุณธรรมจริยธรรมนะครับ อ่า ก็จะเป็นภาพนะครับ อ่า ด้านซ้ายเป็นภาพการดนบรรตรีดนบรรเลงดนตรีนะครับ ส่วนภาพขวาก็เป็นภาพกิจกรรมการถ่ายรูปหมู่นะครับ ชุดสวยสดงดงามสวยงามนะครับสวยงามทั้งหมดครับทั้งกิจกรรมป้ายเวทีเรียกว่าทุกอย่างนั้นค่อนข้างจะโอเคเลยครับสำหรับ โครงการทำบุญวันพระนะครับ เป็นโครงการที่ ต้องบอกว่าดีเยี่ยมแล้วก็น่าชื่นชมสำหรับ ผู้ที่ ได้เห็นนะครับซึ่งตรงนี้เนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพประมวลกิจกรรมภาพเกี่ยวกับโครงการ ทำบุญวันพระนะครับ ในส่วนของภาพต่างๆนะครับก็จะเป็น ภาพที่เก็บไว้นะครับเป็นการถ่ายรูปหมู่ของคณะครูแล้วก็กลุ่มนักเรียน ที่ปฏิบัติกิจกรรมในวันนั้นซึ่งก็จะเป็นภาพในโทนสีขาวนะครับ คุณครูแล้วก็นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะใส่ชุดสีขาวกันมานะครับแต่ก็จะมีท่านคุณครูผู้หญิงนะครับคุณครูสุภาพสตรีนะครับที่ใส่ผ้าถุงสีสันโอ้ลวดลายสวยงามนะครับเรียกว่า เป็นภาพที่สวยงามเป็นประเพณีนะครับ ถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ คนไทยนั้น ควรจะต้องรักษาแล้วก็ปฏิบัติสืบไปการที่เรานำกิจกรรมแบบนี้นะครับมาให้นักเรียนนั้นได้ ปฏิบัติณสถานศึกษาที่โรงเรียนเป็นเป็นการที่ ช่วยส่งเสริมนะครับให้นักเรียนนั้นได้ ฝึกปฏิบัติแล้วก็ เกิดคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็รักษาประเพณีขนบธรรมเนียม อันดีงามนี้นะครับเพื่อให้นักเรียนนั้นได้ ปฏิบัติสืบไปในภายภาคหน้าซึ่งโครงการทำบุญวันพระธรรมสุขใจไว้ใส่ใส่ใจธรรมนะครับ ก็จะเป็นโครงการที่ โรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาตินั้นจะ ปฏิบัติสืบไปในปีการศึกษาต่อๆไปโดยที่ ถือว่าจะเป็นโครงการที่ เราจะไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้จะมีการพัฒนาแก้ไขต่อไปให้ดียิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอโครงการ ร่วมมือกับชุมชนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ